สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ควรให้ที่นั่งที่นอนดีๆ โอ้ ฉลาดมากเลยอ่ะแม่ชุดนี้ท่านเนรสุดยอดของความฉลาดทั้งชุดเลย เก่งมาก เก่งมาก สาธุนะเจ้าค่ะ ต้องให้เกียรติ เพราะฉะนั้นในที่นั้นฉัพพัคคีฉะกี่องค์ หกองค์ ให้เกียรติพระสารีบุตรไหม ไม่ และบุคคลพระองค์จึงต้องยกตัวอย่างเรื่องนี้ขึ้นมา การอยู่ในระเบียบแบบแผนจึงทำให้เราอยู่เป็นสุข แต่เรื่องนี้นะลูกในก่อนจบถ้าเป็นชาดกจริงๆ พระองค์จะแสดงว่าที่ใดที่เราได้อาศัย ที่นั้นเราอย่าได้เบียดเบียน แม้กิ่งและใบ นั้นคือต้นไม้ที่สัตว์ทั้งสามตัวอยู่นั้น พระองค์จะตรัสบอกว่า เธอทั้งหลาย อย่าได้ริบกิ่ง อย่าได้ทำให้กิ่งเหล่านั้นหักหรืออย่าโค่น เพราะฉะนั้นนะลูกนะ บุคคลที่อยู่ในประเทศนี้แผ่นดินนี้ต้องมีความ สามัคคีและกตัญญู กตัญญูมีกี่อย่างคะ อ่าโยมยายยกมือเนี่ยเนี่ยจะให้โยมยายขึ้นกี่นิ้วเนี่ย สอง ห้า หนึ่ง กตัญญูต่อมารดาบิดาจดเลยกตัญญูมีห้า ในห้องนี้นะคะเก่งมากเลย บางท่านเนี่ยจดได้อย่างเยอะแล้วก็เพื่อนเนี่ยหยิบยืมมาจด แล้วก็เป็นคนใจกว้างให้เพื่อนได้หยิบยืมมาจดได้อย่างดี นะโยมเห็นแล้วโยมยายเห็นแล้วชื่นใจมากเลยอ่ะเป็นคนที่น่ารักสุดเลย จดได้แล้วเกื้อกูลต่อบุคคลอื่นด้วยเนี่ย ท่านแถวนั้นอ่ะนะจดได้เยอะแล้วก็เพื่อนหยิบมาขอจดก็ไม่ว่าอะไรคนอย่างนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีบุญจากการให้และจะเป็นคนที่ฉลาดไปที่ไหนก็จะได้รับแต่ความรัก ใครเขาก็อยากให้ได้ดี หนึ่งสองพ่อแม่แล้วนะสอง ครูบาอาจารย์สาธุ เก่งมากเลยอ่ะ สุดยอดจดทันแล้วยังเจ้าคะ เนี่ยนี่ยังเลย สาม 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 เราอาจจะนึกไม่ถึงเลย กษัตริย์ลูก นี้มีอยู่ในพระไตรปิฎกนะลูกนะกษัตริย์ เขียนเป็นไหมกษัตริย์ข้อสามกษัตริย์ คิง ใช่ โอ้โหสาธุกษัตริยะเพื่อจะเขียนได้ถูกกษัตริย์กษัตริย์ ลูกถ้าเราไม่มีกษัตริย์เราจะมีโรงเรียนไหมเนี่ย ไม่มีแล้วเราจะมีอาหารให้กินไหม ไม่มี เห็นไหมลูกว่าเราต้องกตัญญูแล้วลูกรู้ไหมว่าแผ่นดินใดที่มีกษัตริย์พระพุทธศาสนาจะ เจริญรุ่งเรือง เห็นไหมว่าประเทศพม่าตอนที่มีกษัตริย์ แผ่นดินของพุทธศาสนาเจริญ รุ่งเรืองมากนะลูกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าในที่ใดที่มีความรุ่งเรืองต้องอาศัยบุคคลที่เราต้องกตัญญูด้วยสาม สามแล้วสามแล้วสี่สี่ สี่ แผ่นดิน แผ่นดิน ประเทศชาตินั้นล่ะลูกที่เราอยู่เราต้องกตัญญูนะคะ เราต้องกตัญญู สำคัญสุดเลย ห้า อ่ะโยมโยมคิดว่าท่านเณรจะต้องตอบได้ข้อห้าเนี่ยตอบไม่ได้ไม่ใช่แล้วตอบไม่ได้ไม่ใช่แล้วห้า สาธุ ถูกต้องพระรัตนตรัยเจ้าค่ะ